สวัสดีค่ะ สิ่งที่เราไม่เชื่อใช่ว่า ไม่มี สิ่งที่เราไม่เห็น ใช่ว่า เรา จะไปลบหลู่ นะถ้าไม่เชื่อ ก็อย่าลบหลู่นะคะ ชาวราศีเมษมีอะไรที่จะ ทำให้รอดปลอดภัย กับการเดินทางใกล้ไกล ทั้งที่หลักแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ คนเฒ่าคนแก่ค่ะ เพื่อการงานการสังคม ในหลักแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ เสาบ้านเสาเรือนค่ะ อย่านิ่งนอนใจอย่าเฉยนะคะดูแลเอาใจใส่ คนที่ให้ลาภผล กับตนเอง มีบุญคุณ ทดแทนพระคุณท่าน คือการแสดงถึง คนนั้นคือความ กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ มีเนื้อคู่ค่ะที่สนับสนุนการงานการงาน อันนี้เป็นคน ต่างถิ่นที่ค่ะ มาสร้างโลกใบใหม่ร่วมกัน ได้ทำให้มีการงานขยายไปใหญ่โตเลย ได้ลาภใหญ่อย่าลืมค่ะ เทวดานางฟ้า ประจำกายตัวเรา ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือคนรัก นะพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ที่เรา สร้างการงานใหญ่โตณสถานที่พื้นที่ดินแห่งนั้นแหละค่ะ ทำให้มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยมี ตั้งอาศาลเจ้าที่เจ้าทางหรือยังนะคะ